วันนี้ผมจะมายิงธนูครับ คำนับนะครับ โค้ง
อ๋อ thank you ไปโอเคเวลาโค้งเนี่ยโค้งไปทำอะไร
ซ่อนความหมายมานะ
ลองลงช้าๆซิลงใหม่ลงช้าๆรู้สึกยังไงบ้าง ช้าช้า
อ๋อก็ได้สติอะฮะอาจารย์
ๆใช่ได้สติกายรู้กายใจรู้ใจและตัดความคิดออกซึ่งมันเป็นไตรสิกขา
อืม
เป้าหมายหลักของการฝึกมันก็คือฝึกวิปัสสนานั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งปรับให้เข้ากับยุคสมัยแต่หลักการไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นคือเห็นความคิดมาโดนจิตสติต้องบล็อกปัง
ครับ อืม
เนี่ยธนูแห่งความคิดถูกป่ะ
ครับ
มันกำลังจะวิ่งเข้ามาจนจิตของคุณเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย ถ้าถ้าคุณปล่อยให้มันปากปึกเนี่ยคุณก็เกิดอารมณ์
อ
แล้วคุณจะต้อืงจับความคิดคุณให้ทัน
ม ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือเราต้องกายรู้กายอะค่ะ
อ
ตอืนอยู่กับธนู
ม
มือเราเกรงไปไหมมือเราวางเป็นยังไง แขนเราเป็นยังไง เราอยู่กับกายเราไม่ส่งใจออกไปวิ่งข้างนอก ตอนยิงเนี่ยใจเราต้องโล่งๆไม่แบบกังวลไม่เครียดไม่คือใจโล่งแล้วก็อย่างที่อาจารย์สอนคือเฝ้าระวังความคิดจร
อื
ตอนยิงเนี่ยมีความคิดเข้ามาหรือเปล่า
ม อืม
เราจะเห็นชัดเจนแล้วก็จับมันแล้วก็วาง
อืม
ผมก็เลยนั่งดูว่านั่งสมาธิพวกคุณก็เบื่อเร็ว
ฮะ
ฮะ
หลับไม่รู้ตัวด้วยอาจารย์ไม่รู้หลับ
เออ อ่ะแล้วอย่างสมมติสมมติสุภกิจนั่งสมาธิอย่างเงี้ยผมจะรู้ได้ไงว่าคุณฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านนะผมเป็นอาจารย์คุณอะ
ครับ โอ้อาจารย์ หน้าผมนี่นิ่งมากเลยอาจารย์อย่างเงี้ย
แต่ข้างในอาจจะประสาทแดกคิดทุกเรื่องเลยก็ได้มันหลับเนียนๆไงเราก็ไม่รู้
<laughs> บ่อยบ่อย
ถูกป่ะ
ครับ
แต่ยิงธนูคุณคุณโกหกผมไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทำอะไรอย่างหนึ่งดูอาจารย์ทำนะ
ครับ
อาจารย์ยกนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
มันจะไหลลงนี่รู้สึกกังวล
อ่าหายใจลึก
แลบออกมาเลยนะ <laughs> จะเข้าไปช่วยมันเลย
ๆไอ้ตอนที่เห็นความกังวลนั่นแหละเห็นความคิดจร
อ๋อเรียกความคิดจร
ใจว่างระวังความคิดจรกายรู้กายสามตัวก็เป็นวิปัสสนาแล้ว เข้า อกขึ้นแล้วก็ปล่อยออก
ดูเลยอาจารย์
ทั้งอัตตาตัวตนทั้งความรู้สึกจังหวะนี้เองคุณจะจิตโล่งโปร่งสบาย
อืม
คุณจะเข้าใจสภาวะจิตโล่งจิตว่างซึ่งมันเป็นเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะยิงจริงๆแล้วนะครับจะให้เขาสอนว่าโอ้มันเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่านะครับ
ดันเฉยๆเนี่ย
อ๋อดันดันอ๋อครับครับครับ
อันนี้ดูนะอันนี้นิ่งนะไม่ขยับเลยนะ นิ่งนะแค่ดันเฉยๆแล้วเลี้ยงมันไว้อย่างเงี้ยดันผัดยิ่งน้อยยิ่ง
อืมยิ่งต้องมีสมาธิยิ่งเยอะ
เพราะเราจะฝึกสติ
ใช่ใช่ใช่ครับฮะ
นิ้วโป้ง ดึง
ดัน
ตรงนี้จุดเดียวตรงนี้
ครับ
ดันตรงสีน้ำตาลนี่
ดัน
เดี๋ยวลูกมันจะพาดแถวฟ้าๆนี่
โอ้โหผมจะยิงได้ไหมเนี่ยอาจารย์
คือจริงๆแล้วไอ้ท่าเนี้ยมันเริ่มมาจากมวยไทเก๊กอ่ะ
โอ้มันศิลปะอาจารย์
ยืนไทเก๊กให้ดันดู ปั๊บ ยกแขนขึ้นช้าๆ เห็นยัง เห็นยัง มันคือไทเก๊กนั่นเอง
อันดับแรกเมื่อกี้ที่เป็นท่ายืนใช่ไหมคะก็คือเราต้องยืน
ครับผม
เวลากวาดขาไป
อืม
อ่าเหมือนคลี่พัดค่ะอันนี้
อ๋ออ๋อเหมือนพัดแยกไปทางนี้
อ่าใช่ค่ะ
แยกมาทางนี้อ่าโอเค
ใช่ค่ะ พอเรายืนแบะขาออกประมาณสักหกสิบองศาเนี่ยค่ะ
จะดูมั่นคงขึ้นนะ
อ่าใช่แล้วก็แก้มก้นเราจะมันจะชิดกันขึ้นมาอันนี้วิธีการจับก็คือใช้นิ้วโป้ง
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหมคะเกี่ยวแล้วก็สองนิ้วนี้ล็อก
ครับ
ล็อกเป็นแบบจีบแบบเนี้ยค่ะ
อย่างนี้นะฮะ
เป็นแบบจีบอย่างนี้แล้วแล้วนิ้วชี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ดันลูกธนูค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ หายใจออกไว้นะคะ อ่าหายใจออกไว้จน หมดลมหายใจค่ะแล้วเราก็ปล่อยลูกธนู
อืม
อืม
กว่าจะยิงได้แทบจะบรรลุธรรมครับ
ยากไหมคะ
โอ้ดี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 
<laughs> มันจะค่อยๆเป็น step step
ครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ ใจเข้าหายใจเข้า ใจออก มาค่ะ มือเอ่อข้อมือซ้ายเบียด มั่นใจแล้วปล่อย หันหน้ากลับมาเร็วไปนิดนึง
เราต้องไปค้างไว้นี้ก่อน
ก็คือต้องค้างไว้ทางฝั่งนี้เลยค่ะ ทางที่เรา ทางที่เรา มองเป้าค่ะ
เป็นไงบ้างยิงแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดันไม่ง่ายครับไม่ง่ายแต่ว่า เหมือนมันมีความสุขตรงที่มันโล่งที่ได้ปล่อยไอ้นี่ไปนะครับ
ไอ้จันนี่
ใช่ ในขณะที่ปล่อยปุ๊บรู้เลยว่าเป็นคน เราเป็นคนที่ไม่ปกติ
อืม
คือเราเห็นความคิดที่แบบ พะวงอ่ะ อยากจะไปเริ่มใหม่อ่ะ
อืม
แล้วจะไปคว้าลูกธนูกลับมาอันนี้ในความคิดนะอาจารย์
ไม่อยู่กับปัจจุบันเลยเห็นไหมอ่า
ไม่อยู่เลย เฮ้ยแล้วฉันจะต้องทำให้ดีเออมันมาจากไหนไม่รู้อาจารย์
แล้วก็จะเห็น
ในวินาทีนั้น
แต่เห็นความคิดนี่ถือว่าวิปัสสนาแล้วนะ
วิปัสสนาแล้วอาจารย์
ครับเห็นความคิดรู้เท่าทันความคิด
ซึ่ง ซึ่งเห็นยากครับอาจารย์ปกติไม่
ครับ
ไม่ค่อยเห็น
ตอนปล่อยปั้งเนี่ย ชี่กงจะวิ่งลงล่างแล้วก็หลุดไปทั้งหมดเลย
ใช่มันหลุดเลยมันเหมือนแบบ
มันมีความสุขตรงเนี้ย
ทิ้งเลยแบบปล่อยเลย
เนี่ยจิตโล่งว่างที่เขาต้องการ
ความรู้สึกเหมือนมันมัน ปล่อยหมดเลยทุกอย่างครับ
ชับมันจะระเบิดออกไป แม่นไม่แม่นช่างหัวมัน ถ้ามรรคมีองค์แปดสำเร็จ นิโรธแน่นอน
อาจารย์นะโทษทำไมมันมีไม้หลายแบบหลายสีหลาย
อ่ะใครเจ้าของโชว์หน่อยได้
จริงๆแล้วเนี่ยมันทำมาจากท่อ พี วี ซี
นี่ของจริงอันนี้
อ้าวตายแล้วอาจารย์ผมไม่เข้าใจว่ามันคือไม้ อ๋อนี่คือ
ยี่สิบเก้าบาท
โอ้โห กำลังจะทายว่าเดี๋ยวต้องต้องหลายตังค์ฮะเป็นพันเป็นหมื่น
อย่าจับมากสีศึกสีศึก
<laughs>
ของจริงนี่ครับพี่
อ๋ออันนี้ทุกทุกคนต้องทำเองป่ะครับ
เป็นกระดาษใช่
ต้องทำเองเหรอครับ
ต้องทำเอง
แล้วมันมาแล้วมันยังไงเนี่ยไปดัดให้มันอย่างนี้ยังไงอะ
ก็ใช้ที่เป่าลมร้อนค่ะ
อ๋อไม่ได้มีขายใช่ไหมโกหกเปล่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนกัน
ไม่มี
อ๋อ
ของพวกเราเนี่ยจะบอกว่าธนูไม่ใช่กีฬานะฮะ
ครับ
คือเป็นธนูเป็นเครื่องมือฝึกสติ เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเนี่ยที่เราไม่ได้ทำพร้อมกัน
ขยับ
หนึ่งก็คือโอเคเราได้ประโยชน์ก็คือเราได้ความเคารพซึ่งกันและกันด้วย สองคือสติเนี่ยเราจะเหมือนกับว่าเราเราเปิดการรับรู้ของเราว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการต่างๆเป็นยังไงแล้วเราก็จะได้มีสติรับรู้ตลอดว่าน้องคนที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างกระบวนการตรงนี้เป็นยังไง
อืม เราเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เรารู้สึกว่า
มากเปลี่ยนมากเลยครับ
เราเราเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงบ้างครับเราเปลี่ยน
ตอนแรกก่อนมาเรียนใช่ไหมครับก่อนที่มาเรียนกับอาจารย์ใช่ไหมฮะตอนแรกนี่ผมเคยปฏิบัติมาบ้าง แต่พอแต่พอ
อ่า
พอยิงจริงๆมันมีอยู่วันหนึ่งช็อตหนึ่งคือยิง มันจะเปรี้ยงขึ้นมาแล้วเกิด รู้สึกโล่งแบบพี่โล่งแต่มันโล่งจริงๆครับ ทีนี้พอโล่งมันเหมือนแบบมันซ่านแล้วทุก movement ของร่างกายเริ่มเห็นแล้วว่าเดินไปเก็บลูก จะหยิบลูกจะทุกมันเห็นชัดไปหมดเลยพี่ทีเนี้ยแต่ว่านี่คือนี่คือสิ่งที่เปลี่ยน
อืม มีสติเก็บลูก
ผมเลยกลายเป็นว่า จากสมาธิที่เคยเห็น ผมจะบอก ผมสามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้ด้วยการแบบลืมตา
อ๋อ
แล้วผมยังสามารถ แล้วผมยังสามารถ sync กับสิ่งรอบข้างได้ แล้วผมโดยที่ผมไม่ต้องดับอายตนะทั้งหมด
ครับ เรารับรู้ได้ไหมรอบข้าง
รู้หมดเหมือนกัน
แต่เรามีสติอยู่
เป้าหมายเราไม่ได้มาเพื่อความแม่น
อืม
เป้าหมายเรามาเพื่อฝึกสติ
ครับ
เป้าหมายเรามาเพื่อเจริญวิปัสสนาให้รู้ตัวตลอดเวลา เพราะฉะนั้น
อืม
คือเราต้องนึกถึงเป้าหมายของเราเสมอค่ะ และจริงๆเมื่อกี้เสริมทางเอเขา
อืม
เอบอกว่าคือพวกเราทุกคนเนี่ยเริ่มมาจากธนูตะวันตก ธนูตะวันตกเนี่ยมันจะเร็ว แต่เนี้ยเราอยู่กับลมหายใจทุกขั้นตอนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีความละเอียดขึ้น เราจะอยู่กับร่างกายมากขึ้น
อืม อืม
เราไม่ได้มาแข่งขัน เราไม่ได้มาเพื่อหวังการแม่น สุดท้ายหวังแม่น มันก็คืออัตตา
ก่อนที่จะมาฝึกเรียนยิงธนูกับหลังจากที่เราเข้าใจไปแล้วเนี่ย เราคิดว่ายังไงบ้างครับ
คือถ้ามองภายนอกเนี่ยจะเหมือนเดิมนะฮะ
เออเนาะ
แต่โจทย์แต่โจทย์เรามันเปลี่ยนข้างใน จากก่อนเนี่ยผมก็คือเป็นคนที่ขับรถและค่อนข้างใจร้อนมากๆแต่ความความที่มันเกิดขึ้นของผมเนี่ยมันคือว่าพอเขาปาดเข้ามาปุ๊บเนี่ยโกรธ
อืม
รู้ว่าโกรธแล้วกลับมาดูที่ลมหายใจ
มาแล้วโกรธมาแล้ว
ใช่อาการเราคืออะไรมือเรามันร้อนอ่ะ
อ่า
ตาเรามันเฮ้ย ปากมันจะหลุดออกไปแต่ว่ามันเป็นแค่มโนกรรมมันตึก
เห็น
มันกลายมาตบทิ้งความคิดตอนนั้นแล้วมาอยู่ที่กาย
อ๋อ
ช่างแม่ง
สโลแกนของอาจารย์
ช่างแม่ง
<laughs> ช่างแม่งช่างหัวมัน <laughs> อาจารย์แต่โล่งนี่นะ
ช่างแม่ง
พูดแล้วโล่งนะ <laughs> พูดแล้วโล่ง
ไปต่อ เอ้ยช่างแม่งแต่ไม่ใช่ไม่รับผิดชอบนะแต่ว่าไม่รับผิดชอบคนยิงธนูจะเข้าใจถ้าลูกนี้คุณยิงไปแล้วพลาดทำไงฮะ
แล้วกันไป เออ เริ่มใหม่
มันก็มีลูกต่อไปยิง ทำไมมาสอนใช่ไหม
ครับอาจารย์มาสอน
ไม่รู้เนี่ยผมผมว่า ผมผ่านทางโลกมาเยอะนะ
ครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ทำงานเมืองนอกมาแล้วก็ เรียนจบวิศวะมาผมว่าความยากในการสอนธรรมะเนี่ย มันอยู่ที่เทคนิคการสอนมากกว่า
ครับ
ให้ค้นพบสัจธรรมว่ามันอยู่บนตัวเราอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่าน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 
อืม อาจารย์ได้ แยกสติจิตและความคิดอย่างเงี้ยอาจารย์ค้นพบอะไรตรงนี้นะครับดูนะ
ไปวัดหลวงพ่อกล้วยเกือบสามเดือนน่ะถึงจะรู้ว่าอ๋อไอไอตัวอารมณ์เรานี่แหละไอตัวที่จิตเกิดอาการคืออารมณ์เนี่ย
เที่ยวไปเที่ยวมา อ่าอันนี้
ไอความเป็นด็อกเตอร์ทุกอย่างต้องนิยามได้ไง
อ๋อครับผม
แต่ผิดเรื่องทางธรรมะบางครั้งมันนิยามไม่ได้
อื
มันต้องปัจจตังอะลงไปฝึกแล้วจะรู้เออ
ม ต้องไปเจอเอง
ถึงให้ยิงธนูนี่ไง
จิตสติความคิดอย่างเงี้ยอ๋อถูกแยกกันด้วยอย่างนี้นะฮะอาจารย์
เออ ใช่ คือถ้าผมพูดเป็นภาษาบาลีแล้วจะงงกันหมด จริงๆที่สอนอยู่ทุกวันนี้มันคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อ๋อ
สัญญาสังสังขารไม่เป็นความคิด
อ๋อครับนี่คือความคิด
ใช่ไหม ตัวจิตมันตัวจิตมันคือตัววิญญาณนี่แหละแล้วก็
ตัววิญญาณตัวนั้น
เวทนาคือผลของการที่จิตมันเกิด
อืมก็คือร่างกายที่ออกอาการ
เออแล้วรูปรูปก็คือกายเรากาย
จิตสติความคิดอ๋อถูกแยกโดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบนี้
ใช่พอพูดว่า จงละขันธ์ห้านะงงกันใหญ่เลย
โอ้ไปไม่เป็นไปไม่เป็นอาจารย์เลย
ก็เลยอ่าหมายหมายแยกจิตกับความคิดเนี่ยจิตอยู่แถวนี้ ความคิดอยู่ตรงนี้
สมองสมอง
ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยนะมือมือจานมือนี้คือจิต
ครับ
อันนี้คือความคิด
ครับ
มันมันล็อกกันอยู่อย่างนี้
อ๋อมันเป็นตัวเดียวกัน
เออพอคิดไม่ดีจิตมันก็ไม่ดี
ไปด้วยกันเลย
มันขึ้นลงอย่างนี้แต่พระอริยะเจ้าเป็นแบบนี้หลุดจิตท่านก็โล่งๆว่างๆคิดอะไรก็คิดไป
อืม
พอว่างปั๊บมันก็จะปล่อยความคิดของมันเองออกมาชื่อปัญญา
อืมจิตว่างปัญญาเกิด แสดงว่าคำว่าที่อาจารย์บอกว่าคุณไม่ต้องคิดมันมีสิ่งที่เมื่อเรากล้าที่จะไม่ต้องคิดแล้วเนี่ย มันมีสิ่งที่กว้างกว่านั้น
ครับ เมื่อเข้าใจสรรพสิ่งเข้าใจการเปลี่ยนแปลง เข้าใจปัญหาที่เกิดจากความคิด
อืม ครับ
คุณก็จะเชื่อมโยงกับสรรพศาสตร์ต่างๆได้เกือบหมด
แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะออกขึ้นมาเอง
มาจากไหนก็ไม่รู้
วันก่อนครับหลวงพ่อ ผมได้มีโอกาสเจอดรวรภัทรผมก็บอกดรว่าเนี่ยผมจะตื่นเต้นมากเลยได้มากราบหลวงพ่อกล้วยดรวรภัทรบอกเนี่ยอาจารย์ของท่าน
ก็แต่ก่อนก็เอาดวงบรพัดมาจับมาฝึกอยู่นี่แหละ
ตอนนี้ท่านสอน กว้างเลยนะครับเป็นประโยชน์มากเลยครับหลวงพ่อกล้วยเป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์อีกทีหนึ่ง
อืม
ท่านสอนอะไรอาจารย์บ้างครับยัง
โอ้หลวงพ่อกล้วยท่านสุดยอดเลยอ่ะ ผมเจอท่านเนี่ยนะท่านเจอครั้งแรกท่านชมผมก่อนนะ
<laughs> สอนยังไงบ้าง อ่าสอนว่าไงบ้างครับอาจารย์
โอ้ยโยมอดทนอดกั้นชมกันเลยแล้วก็สรุปว่าขาดไปข้อหนึ่ง
ครับ
อะไรโง่
โอ้โหนี่ อันนั้นแย่ที่สุดเลยอาจารย์
<laughs> โยมเก่งทุกเรื่องเลยเสียอย่างเดียวไม่มีปัญญา
เป็นด็อกเตอร์แล้วนะอาจารย์
แต่ก่อนหลวงพ่อก็เอามาจับมาฝึกมาชี้มาแนะอยู่บวชมาแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ต้องมาอยู่ก็มาฝึกอยู่กับหลวงพ่ออีก
อืม อ๋อฝึกอยู่นานเลยไหมครับ
อืมฝึกจนอะไรคือ สติปัญญาอะไรคือใจกันละกันดับกันยังไงมาทำความเข้าใจให้รู้ ถึง
อืม
ออกไปช่วยคนได้
ใช่ใช่ครับเอาไปช่วยคนมากเลยครับตอนนี้ครับโอ้ท่านเคารพหลวงพ่อมากเลยครับ
อืม อืม อืม
แล้วหลวงพ่อกล้วยฝึกอาจารย์ยังไงบ้างครับ
ฝึกให้สิ้นคิด
โอ้โห แล้วด็อกเตอร์ต้องคิดมาตลอดชีวิต
ใช่นักคิด
แล้วต้องมาสิ้นคิด
ต้องมาสิ้นคิด อยู่ป่าช้าครับ
ไปสิ้นคิดที่ป่าช้า
ในป่าช้าเนี่ยแค่ใบไม้หล่นใบเดียวเนี่ยคุณจะเห็นความคิดทันทีเลยใบไม้หล่นนึกถึงอะไร
อืม อืม
ผี
หัวผีดิครับผีเดินตามตอนกลางคืนมืดๆงูอ๋อครับ
ถูกไหม ไปที่มืดนึกถึงอะไรงู งูมันบอกกูไม่ได้อยู่แถวนั้น <laughs> แต่เราคิดไปแล้วว่ามันอยู่แถวนั้น
อืมแล้ว จุดเปลี่ยนของอาจารย์เมื่อได้เรียนกับหลวงพ่อกล้วยนะครับอาจารย์อาจารย์รู้สึกยังไงว่าเอ้ย
จุดเปลี่ยนนะเหรอ
เราเข้าใจแล้วนะเราพอเข้าใจแล้วนะ
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลย
โอ้มันเป็นยังไงฮะอาจารย์มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
คนละคนเลยมันโล่งมันสบายมันมีความสุข
อาจารย์รู้จักป้าเพชรป้าใบอาจารย์ไหม้
โอ ยนี่แหละ พอหลวงพ่อกล้วยสอนผมเนี่ย ผมก็งงงงกงกง ถ้าไม่ได้ประเภทป้าใบมาขยายความ
นั่นศิษย์รุ่นหนึ่งนะอาจารย์
ใช่
เป็นชาวบ้านเลยนะครับใส่ผ้าถุงเลยนะอาจารย์
โอ้โห ปสี่เลยเสียคนมาหลายรอบ
เสีย แล้วแล้วแล้วท่านตอบเราได้ แล้วท่านตอบเราได้ไหม
ท่านจะตอบเป็นสัจธรรม
แกรู้ธรรมะเหรอครับ
ก็ก็เหมือนเดิมเหมือนที่อาจารย์บอกพอจิตโล่งโปร่งสบาย
ครับ ครับ ไม่ต้องเป็นด็อกเตอร์
เมื่อเราเข้าใจ สติมาปัญญาก็เกิด
ตอนแรกๆตอนวันนั้นที่คุยกันกับป้าเนี่ยกับยายเนี่ยเพราะว่าวันนั้นอาจารย์เพิ่นบอกว่ายายใบหลวงพ่อบอกว่าขึ้นบันไดแล้วทำไมไม่ขึ้นถึงตัวเรือน ยายก็เลยบอกว่าอาจารย์เห็นสติแล้วอาจารย์ไม่รู้เหรอว่าสติเป็นยังไง
โอ
หลวงพ่อก็เล้ยจะพูดอย่างนี้ละมั้งเพื่อนก็เลยว่า เออมันก็คงใช่สิว่ามันก็พูดอย่างนี้ไง
เออ
อาจารย์มันก็พูดแบบนี้นะ
อ๋อเลยเลยให้คุณยายเป็นคุณครูของ
เออ เออใช่เป็นคุณครูแล้วยายเพศก็คงจะคนละเรื่อง
ของ
ก็บอกว่าอาจารย์ ตัวสติความคิดปรุงแต่งนั้นมันมีแต่ความความที่ทำเนี่ยคือความคิด
อืม
คือคือทำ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 ไปเนี่ยมีแต่ตัวคิด
อืม
ไม่ใช่ตัวสติ ถ้ารู้สติจริงๆพอพอมีสติปุ๊บ ความคิดมันหายไปหมดเลย
อืม
พอตัวรู้ตัวเนี้ยเพราะว่ารู้ร้อนมันรู้เอง
อืม
ตัวตัวรู้เองนั่นแหละ รู้ร้อนรู้ร้อนรู้เจ็บรู้ปวด
อืม
ทำไมจะไม่รู้แต่เราไม่ประคับประคองตัวนี้ขึ้นมา
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
ที่การต่อเนื่องของเราไม่มี ตัวนี้ก็เลยเอาแต่ความคิดตัวเนี้ยปรุงต่อไปคิดคิดคิดก็เลยยกตัวอย่างอย่างเงี้ยให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนนั่นเพื่อนจะเข้าใจเร็วเพื่อนเลยเก็ตเลยอย่างเงี้ย
อืม แน่เพราะ
นะ อ๋อ เก็ตเลยเปล่า เนี่ยความรู้
เออมีคุณครูสองคน
เออ
วันนี้ให้ผมเป็นเศรษฐีแปดหมื่นล้านสี่พันล้านแปดพันล้าน
ครับ
คิดว่า
ไม่ใช่คำตอบ
ผมสุขกว่าเยอะ
อื
คนละเรื่อง
ม คือเรียนธนูเสร็จนะอันดับแรกเลยรู้สึกว่าธนูที่เราคิดมากับธนูที่เรียนจริงๆณตอนนี้เลยเนี่ย คนละแบบกัน แล้วผมมีความรู้สึกว่าผมสนุกมากเลยนะ จริงๆแล้วผมอยากจะอยู่ยิงต่อแต่เป็นการอยู่ยิงที่แบบเหมือนกับ ยิงธนูแบบ เรามีความสบายใจมีความสุขที่สุดเลยตอนที่ลูกธนูมันปล่อยออกไปจากมือแล้วเราไม่สนใจว่ามันคืออยู่ตรงไหน เมื่อลูกธนูปล่อยออกไปแล้วคือทุกอย่างจบ เราเริ่มต้นใหม่ มีความสุขที่สุดในการที่ได้ ปล่อยวางจากลูกตรงนี้เนี่ยและจิตใจของเรารู้สึกว่ามันโล่งอ่ะมันเหมือนเราได้แบบ อย่างเงี้ย สิบครั้งอ่ะ จบแล้วปล่อยจบแล้วปล่อยแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่โดยที่จิตใจที่มันโล่งเบาปล่อยโล่งเบาปล่อยคิดดูสิมันจะมีความสุขแค่ไหนถ้าจุดทุกจุดมันเรียงชิดกันจนขนาดเป็นเส้นตรงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สุดยอดครับ